รถเกียร์ออโต้คันนี้ค่ะตรวจสอบได้เครื่องไม่ได้ด้วยสายตานะลูกค้าคันนี้เสนอราคาได้เลยเท่าไหร่ดีคะ
เท่าไหร่ดีคะ
เสนอราคาได้เลย
ขอราคาหน่อยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เท่าไหร่ดี
เสนอไหมลูกค้า
มีไหมคะ
คันนี้780,000 บาทได้ไหม780,000
รับไหมคะ
780,000 บาท
รับได้เปิดราคาได้เลย
ใช่แล้วค่ะลูกค้ากับ mini cooper คันนี้ค่ะ
มีไหมคะ
มีเท่าไหร่สนใจไหมลูกค้า780,000
รับได้ยืนยันราคาได
ถ้าไม่ได้ขอราคาหน่อยค่ะอะไรก็สามารถเสนอราคาได้นะ
้ ถ้าราคานี้ไม่ได้ลูกค้าซื้อได้เท่าไหร่คะ
ใช่แล้วค่ะที่เรามีไหมคะลูกค้าสามารถเสนอราคาได้เลยค่ะ
ลูกค้าสามารถเสนอราคาฝากราคาไว้ได้ค่ะ
ลูกค้ารับไหม
มีไหมคะ
780,000
รับไหมคะ รับได้เป็นราคาได้เลย
780,000 ใช่แล้วค่ะ780,000ไม่ได้ลูกค้าเท่าไหร่ดี760,000มีไหม760,000
760,000รับไหมคะ
760,000 บาท
รับได้เป็นราคามาเลย
ใช่แล้วค่ะ
มีไหมคะ
มีไหมคะลูกค้าเปิดราคาไหม 760,000ถ้าไม่ได้ขอราคาหน่อยค่ะลูกค้า
มีไหม ถ้าราคานี้ไม่ได้ลูกค้าซื้อได้เท่าไหร่คะ
ใช่แล้วค่ะ มีไหมคะ
รับได้ยืนยันราคาได้
มีไหมลูกค้า
แต่ถ้าไม่ได้ลูกค้าสามารถเสนอราคาฝากราคาไว้ได้ค่ะทุกๆราคามีผลค่ะ
ฝากนะคะไว้600,000 บาทขอบคุณนะลูกค้า600,000 บาทยังไม่ถึงค่ะ600,000 บาทสองท่านเลยขอบคุณนะลูกค้า600,000 บาทไม่ถึงค่ะขอมากกว่านี้ได้ไหมคะ
ขยับราคาให้อีกหน่อยได้ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้า
ลูกค้าขอหลักเจ็ดได้ไหม
ใช่แล้วค่ะลูกค้า740,000ได้ไหม740,000
740,000รับไหมคะ
740,000 บาท
รับได้ไปราคาได้เลย
ใช่แล้วค่ะถามประกันให้เลย 740,000มีไหมคะฝากนะคะไว้สุดๆที่600,000
มีไหมคะ
บาทขอบคุณนะลูกค้า600,000 บาทก็ส่งเสนอกรรมการให้แล้วยังไม่ถึงราคาขายค่ะมีมากกว่านี้ไหม
มีไหมคะ
มีไหมคะ
มีท่านใดให้มากกว่า 600,000 บาทไหมคะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้740,000ได้ไหมลูกค้า740,000
รับไหมคะ 740,000
ใช่แล้วค่ะถามว่ากรรมการให้เลย
ใช่แล้วค่ะ
มีไหมคะ
รับได้เป็นราคาได้เลย
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้า740,000มีไหม 740,000 740,000ใช่แล้วค่ะ
มีไหมคะ รับได้เป็นราคาได้
มีไหม740,000ไม่ได้ลูกค้า730,000มีไหม730,000แต่ถามกรรมการให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
730,000ได้ไหมคะ
730,000 บาท
รับไหมคะ
มีไหม
รับได้เป็นราคาได้เลย
ใช่แล้วค่ะฝากราคาไว้600,000 บาทนะคะในวันนี้600,000 บาทฝากไว้สุดๆ650,000ฝากไว้ขอบคุณค่ะ650,000ค่ะฝากไว้สุดๆในวันนี้นะคะ ยังไม่ถึงราคาขายในลูกค้าขอมากกว่านี้เชิญเลยค่ะ
มีไหมคะ
มีไหมคะ มีไหม730,000ฝากไว้สุดๆขอบคุณนะคะลูกค้า ยังไม่ถึงนะคะ650,000 บาทฝากราคาไว้สุดๆขอบคุณค่ะก็ส่งต่อประกันให้ยังไม่ถึงราคาขายถ้าไม่มีมากกว่านี้ก็ส่งพันเลยนะขอบคุณราคาที่ฝากไว้ด้วยค่ะฝากราคาไว้650,000ขอบคุณนะลูกค้า730,000มีก่อนไหม 730,000 730,000ไม่รับประสบการณ์เลยนะ730,000ไม่รับราคานี้1,100 ค่ะ
มีไหมคะ 1,100 ค่ะ
730,000 บาทไม่สนใจกันนี้ผ่าน 2 730,000 บาทยังไม่มีเท่าไหร่สนใจนะถ้ายังไม่รับขออนุญาตรับผ่านครั้งที่3ค่ะ
ผ่านสอง ขอผ่านไปก่อนเลยค่ะ
ออนไลน์สักครู่ค่ะ 730,000ออนไลน์ให้ราคามาแล้วมีเท่าไหร่มากกว่านี้เชิญเลยค่ะสู้ต่อแข่งค่ะราคาที่เลยนะ730,000ราคานี้กรรมการก็ขายแล้วค่ะ730,000ออนไลน์นะมีมากกว่าเชิญเลยค่ะ730,000ออนไลน์นะ730,000
สักครู่ค่ะ
บาท730,000นับ 1 730,000นับ 2 730,000ลูกค้าออนไลน์นะป้าหมายเลข30051นะมีเท่าไหร่มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ730,000
นับหนึ่ง นับสอง
บาทที่ออนไลน์ค่ะนับ3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 730,000 บาทลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข30051 30051 ได้ไป 730,000 บาทขอบคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ ชมกันต่อเลยลำดับที่